สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ ดีดได้ระดับนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ก็หล่อเสาได้สี่ต้นนะครับ เป็นต้นหลักก่อนนะครับ ต้นที่เป็นห้องนอนนะครับ ที่มันหนักกว่าหมู่นะครับ ก็หล่อเสาได้สี่ต้นครับ ลูกค้าต้องการเสาใหญ่กว่าเก่านะครับผมก็เลยจัดให้นะครับ เป็นหน้า 10 นะครับ เสาเก่าหน้า 9 นะครับผม ก็จัดให้นะครับผม เพราะว่าตรงที่หล่อใหม่มันจะได้ถมดินนะครับ มันสิเหลืออยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ เพราะว่าบ้านตอนนี้ 3 เมตรนะครับ บ้านตอนนี้ระยะ 3 เมตรนะครับผม ลูกค้าจะถมขึ้นประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ให้เหลือ 2 เมตรนะครับ ตัวบ้านนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ค่ำแล้วนะครับผม ก็ 5 โมงจะ 6 โมงแล้วนะครับผม ก็ทีมงานเพิ่งเทปูนเสร็จนะครับ เร่งนะครับ เร่งเก็บงานนะครับ มื้ออื่นก็น่าจะหล่อเสาเสร็จนะครับ จากหล่อเสาเสร็จแล้วก็สิรอให้ปูนเซ็ตโตนะครับ ค่อยจะปลดอุปกรณ์เครื่องมือนะครับผม ก็พักกันแล้วนะครับผม ทีมงานก็บางคนก็เตรียมอุปกรณ์ลงจับปลานะครับ ก็สำหรับหน้างานหลังนี้นะครับผมก็ 12 ต้นนะครับ 13 ต้นนะครับ 13 ต้น 13 ต้นนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับผม ราคานะครับผม ราคาก็อยู่แสนต้นๆ นะครับ ดีดย้ายแล้วก็ดีดขึ้นอีกเมตรกว่าๆ นะครับ ก็หล่อเสาต้นหลักเสร็จเรียบร้อยนะครับผม สำหรับหนองนี้เป็นหนองปลานะครับ มีปลาดุกปลานิลนะครับ ลูกค้าก็ให้จับกินได้ความปกตินะครับ ก็ดีที่บ่ได้ซื้อกับข้าวนะครับผม ก็หน้างานนะครับผม ก็อยู่เกษตรวิสัยนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หลังนี้นะครับ ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับผม บ้านปูนหลังนี้นะครับ คานปูนนะครับ เป็นพื้นสำเร็จนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำ มีห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นระเบียงฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะเบาอยู่นะครับ แต่ว่าฝั่งทางนู้นหนักนะครับ หนักพอสมควรนะครับ ก็เบอร์ติดต่อนะครับผม 0930631167 นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับ จะเป็นบ้านไม้ บ้านปูน เป็นโบสถ์ เป็นศาลานะครับ สามารถดีดย้ายได้หมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้นะครับ อัปเดตตอนแลงนะครับ สนใจติดต่อสอบถามงานได้นะครับ ไอดีไลน์ตามเบอร์โทรเลยนะครับผม จะขออนุญาตไปพักนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ